สวัสดีครับน้องพลอย
สวัสดีค่ะพี่อดิศรา
โอเคครับ ว่ากันต่อไปสำหรับเทปนี้อ่าฮะ
ค่ะ มาต่อค่ะ ค่ะจากเทปที่แล้วเราคุยกันเรื่อง ฮวงจุ้ยยานนะคะที่พอจะแบบอ่าป้องกันโควิดได้ในในบางส่วนนะคะ
ใช่ อือฮึ
ค่ะในเทปนี้พลอยก็เลยอยากมาถามพี่อดิศราเพิ่มค่ะ ว่าพี่อดิศรามีแนะนำอะไรบ้างไหมอีกไหมคะนอกจากฮวงจุ้ยยาน คาถามีไหมคะ
อ่า
ที่จะแนะนำได้
โอเค
ค่ะ
เอาเป็นว่าก็สรุปก็คือ คนก่อนคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยนะครับฮวงจุ้ยยานนะครับฮวงจุ้ยยานมันก็ไม่ใช่อะไรครับก็คือจริงๆเป็นเรื่องของญาณสัมผัสนี่แหละครับแต่มันว่าด้วยการจัดแจงพลังงานในบ้านฮวงจุ้ยมันเรื่องของพลังงานนี่นะครับครับฮะ
ค่ะ
ก็ทีนี้เรื่องคาถา ใช่ไหมครับคาถาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออ เราก็ต้องมาจำแนกก่อนน้องพลอยว่า ในเรื่องของโรคภัยหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเวลานี้เนี่ย เรา ควรจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ไหนเป็นพิเศษนะครับ
อืม
เดี๋ยวขอไล่จากง่ายไปหายากได้ไหมนะครับ
ได้ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เราก็ควรเคารพนับถือ ตามความเชื่อของเราไปนะครับส่วนท่านใดไม่เชื่อก็อาจจะขอข้ามไปได้เลยนะครับไม่เป็นไร แต่ส่วนตัวเนี่ยก็อย่างที่เคยบอกไป อันดับที่หนึ่งเนี่ยหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตสมเด็จพระจันทร์โตเนี่ยควรจะ บูชาท่านนะฮะก่อนจะออกบ้าน บางคือคือก็เป็นสอง ก็เป็นสองบรรพจารย์นะครับผมฮะที่คนไทยเคารพนับถือคาถาก็สั้นๆครับผมฮะ ก็คือ นะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควาก็คือหลวงปู่ทวดใช่ไหมครับหรือไม่ก็นะโมโพธิสัตโตพรหมรังสีนะครับหรือของหลวงปู่สมเด็จพระจันทร์โตเนี่ยจะใครจะถวด พระคาถาชินบัญชร เสริมก็สุดแต่นะครับแต่นี้ส่วนตัวเนี่ยเน้นสองท่านนี่ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปว่าตอนที่รถชนเนี่ยนะครับก็ ก่อนที่จะฟื้นตัวพี่เองรถชนเนี่ยตอนที่จะฟื้นเนี่ย ก็มีวิญญาณมาโบกมืออยู่ปลายเตียงที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ เป็นสิบสิบอะแล้วเราก็ถามว่าเอ้ย นั่นเจ้าที่หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรเราใช่ไหมครับแล้วทำไมเขาถึงไม่เข้ามาเราถามในใจเรานะในจิตเรา ทีนี้ภาพมันก็ตัดจากปลายเตียงมาเป็นบนตัวเราก็เห็นรูปของหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็สมเด็จพระจารย์โต มาลอยอยู่บน บนตัวเรา ซึ่งเราเนี่ย คล้อง หลวงปู่ทวดอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ตื่นมาหายไปแล้วนะตอนรถชนหายไปแล้วคือก็เหมือนท่านช่วยเราไปแล้วครับก็
ค่ะ
ของนี้ก็เหมือนแทนนะครับเป็นตัวแทน แล้วก็สมเด็จพระจารย์โตก็เคยพา อัญเชิญท่านไปพุทธาภิเษกอุ้มจากกรุงเทพมาเชียงใหม่จากเชียงใหม่กลับกรุงเทพอะไรเงี้ยก็มันแสดงถึงความศรัทธาเราที่มีต่อท่านเพราะฉะนั้นก็เป็นสองคาถาแล้วนะคือหลวงปู่ทวดหลวงปู่โต ต่อมาท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณ ท่านเป็นอธิบดีแห่งโลกวิญญาณใช่ไหมครับผมฮะก็อยากให้สวดกันนะ หามาสวมใส่ได้อาราธนาได้ทำไปเถอะครับผมฮะเพราะว่าท่านเป็นอธิบดีแห่งโลกวิญญาณเป็นอธิบดีแห่งผีว่ากันเถอะใช่ไหมครับท่านดูแลวิญญาณดูแลผีนะครับ จิตวิญญาณอยู่ ก็สามารถท่องคาถาท่านได้นะครับผมฮะ อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมนังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุกายกายัคขพันตาบรบาบานะครับก็เอาให้จบนะครับผมสักเก้าจบก็ได้ใช่ไหมครับครับฮะ ว่าไป หรือท่านใดยัง ไม่พอใจเอาให้ครบชุดนะฮะก็ ไหว้สาท่านพ่อ ท้าวยมราชได้ก็จะมีคาถาจำเพาะของท่านอยู่อันนี้ฝาก เสิร์ชดูนะครับก็ก็น่าจะมีหรือเดี๋ยวโพสต์นะฮะเดี๋ยวให้พวกเราอาจจะเตรียมมาให้นะครับก็ สี่คาถาแล้วนะครับ หลวงปู่ทวดสมเด็จพระจารย์โตนะครับอันนี้เป็นฝ่ายพระ ฝ่ายวิปัสสนาธุระแล้วก็ครูบาอาจารย์เจ้าที่เราเคารพนับถือ
ค่ะ
นะครับต่อมาก็คือคาถาของท่านพ่อท้าวยมราชนะครับแล้วก็ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
นะครับ เออสูงขึ้นไปอีกหน่อยนึงนี่ไล่ขึ้นไปแล้วนะครับก็ไปพระโพธิสัตว์กสิคัน ก็ได้เพราะว่าในเทปก่อนบอกไปแล้วว่าท่านเป็น พระโพธิสัตว์ที่โปรดเหล่าวิญญาณที่อยู่ในนรกในนรกภูมิตามปณิธานท่านว่าถ้าตราบใดท่านยังไม่สามารถปลดปล่อย เหล่าวิญญาณในนรกภูมิได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยท่านก็จะไม่เข้าสู่ กระแสพระนิพพานไม่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะครับฮะ แล้วก็มีคำที่อย่างที่บอกไว้นะครับว่า แม้ในนรกจะมืดมิดแต่ก็ยังมีแก้ดวงแก้วมณีในมือของพระโพธิสัตว์กสิณคันในพระหัตถ์ของพระโพธิสัตว์กสิณคัน ส่องสว่างอยู่ทีนี้ ประตู ยมโลกจะเปิดโลกวิญญาณจะเปิดใช่ไหมครับเดือนนี้ ก็ พึ่งพาท่านเพราะว่า ท่านก็เป็นแสงสว่างของโลกวิญญาณนะครับ ก็อย่าลืมเปิดไฟหน้าบ้านนะครับเปิดไฟหิ้งพระอะไรไปด้วยประกอบตรงนี้ อีกมุมนึงนะครับก็มีพระโพธิสัตว์อีกพระองค์หนึ่งครับผมที่สดับฟังเสียงของเหล่าเวนยสัตว์นะครับ ก็คือพระโพธิสัตว์ อวโรกิเตอวโรกิเตศวรนะครับพระหรือพระพุทธบรรพจารย์ทะเลใต้ นะฮะพระพุทธบรรพทะเลพระพุทธบรรพจารย์ทะเลใต้หมายความว่าอะไรครับหมายถึงว่าท่านเป็นบรรพจารย์นะครับเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีอายุยืนนาวยาวนานมาตั้งแต่สมัยพระมิตรพุทธเจ้ามาจนถึงพระพุทธเจ้าตัวองค์ปัจจุบันเนี่ยก็ยังรอปลดปล่อยเวไนยสัตว์เพื่อให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดจากสังสารวัฏแล้วถึงจะยอม ตรัสรู้พระพุทธเจ้าหรือเข้าสู่กระแสพระนิพพานต่อไปเห็นไหมครับฮะอ่ะเมื่อกี้สามสี่หกแล้วนะครับครับผมฮะต่อมา อันนี้ เป็นบทสวดที่ควรจะสวดอย่างยิ่งเดือนนี้ในน้องน้องพลอยรู้ไหมครับว่าในบรรดาบทสวดทั้งหลายที่เราสวดกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพาหุงมหากาชินะบัญชรคาถาอ่า อะไรครับอิติปิโสนะครับมีอะไรอีกอ่ะ บรรดาคาถาต่างๆพระคาถาต่างๆที่เราสวดมนต์นะครับไหว้พระนะครับมีอะไรอีกครับผมฮะอย่างเช่นชุมนุมเทวดาอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ใช่เป็น พระพุทธวจนะไม่ได้เป็นพุทธดำรัสของพุทธเจ้านะน้องพลอย
ค่ะ
แต่เป็นบทสวดที่เรา อาจจะเป็นพระสงฆ์รุ่นหลังหรือบรรดาพระพุทธสาวกเนี่ยแต่งขึ้นมาใช่ไหมครับครับผมฮะ หรือแม้กระทั่งคาถาพาหุงมหากาลนะครับครับผมฮะก็มีการแต่งขึ้นมาหลังสมัยพุทธกาลสมัย ที่นะฮะมีอยุธยามีมี รัตนโกสินทร์อะไรแล้วต่างๆเนี่ยครับขึ้นมาไม่ใช่เป็น พระดำรัสของพุทธเจ้า แต่ ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เป็น พระสูตรของพระพุทธองค์
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นบทสวดหนึ่งนะครับที่บรรดาเทวดานะครับบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมทั้งหลายแม้กระทั่งดวงจิตวิญญาณนะครับ เวลาเราสวดอะ โดยเฉพาะวันพระสำคัญวันโกนอะไรนะครับ เขาคาถาเนี่ยสวดดีๆสะเทือนไปจนถึง ชั้นฟ้าเลยนะครับออกมาแล้วก็ขอพรได้ผล
อืม
นะอยากให้สวดอันหนึ่งต่อมาก็คือบทสวดพระปริตรนะครับครับผมฮะอย่างประเทศไทยเนี่ยก็ มักจะเอามาอย่างสมมติคนจะเป็นจะตายอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมานิมนต์พระมาสวดพระปริตร นะ เพราะว่าในด้วยความหมายแล้วนะครับครับผมพระปริตรก็คือ ในภาษาบาลีปริตนะครับเอ่อปริตนะครับปริตะเนี่ยนะครับแปลว่าความต้านทานเครื่องป้องกันรักษานะครับนะครับ แล้วก็ยังสามารถหมายถึงเครื่องรางของขลังนะครับเป็นของที่ช่วยบรรเทาอะไรต่างๆได้นะครับ พระปริตเนี่ยเราก็สวดเนี่ยก็จะสามารถนำมา เสกสายสิญจน์ใช่ไหมครับหรือทำน้ำพุทธมนต์ ก็เรียกว่าน้ำพระปริตแต่ทีนี้ประเด็นคือธรรมจักรในพอสวดได้แต่พระปริตเนี่ยยาวมากนะครับเปิดฟังเปิดไว้ในบ้านหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะดีนะครับ แล้วยังมีอีกบทสวดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ คาถา อุณหิสสวิชัยนะครับหลายคนในที่นี้เนี่ยที่ได้ฟังเนี่ยอาจจะเคยสวดมาบ้างแล้วนะครับ บางท่านเรียกว่าคาถากันตายครับน้องพลอยครับผมฮะเขา เหตุที่มี ความเชื่อกันอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามีเรื่องเล่าไว้ใน ใน เขาเรียกว่าอะไรฮะแต่เป็นเรื่องเล่านะครับผมฮะแต่ก็ไม่มีปรากฏในพระไตรปิฎกนะนะครับครับไม่มีคาถานี้ในพระไตรปิฎกด้วยแต่ว่าเป็นเรื่องเล่า ก็คือสมัยหนึ่งในพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จประทับ ไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปโปรด พระพุทธมารดาใช่ไหมครับ แล้วก็มีเทพบุตรเอ่อเทพบุตรนะครับที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตเนี่ยชื่อว่าสุปฏิ สุปฏิทิตะนะครับกำลังจะหมดบุญ นะครับแล้วทีนี้ประเด็นคือกำลังจะหมดบุญน่ะ แต่น้องพลอยเข้าใจไหมฮะหมดบุญเสร็จแล้วเทวดาที่หมดบุญได้นะเราก็ต้องไปเกิดเหมือนเราเนี่ยเราตายปุ๊บเราก็ต้องไปอาจจะเกิดเป็นหมาเป็นแมวเป็นเห็บเป็นหมัดตามที่เราคิด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยหรือทำบาปทำกรรมมาแต่ถ้าใครทำบุญมาดีก็ไปเป็นเทวดาพระองค์บอกว่าเนี่ยฮะ มนุษย์ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ตายไปแล้วจะไปเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับ พื้นทะเลมหาสมุทรเนี่ยฮะก็เท่าเพียงยิบมือเดียวโอกาสที่จะเกิดขึ้นเทวดาก็เหมือนกันนะครับ พอหมดบุญแล้วนะครับ จุติดับแล้วจะไปปฏิสนธิจิตต่อนะครับเป็นเทวดาเนี่ยหาได้เพียงพื้นทะเลมหาสมุทรก็มีเพียงแค่หยิบมือเดียว อ่า เพราะฉะนั้นเป็นเทวดาแล้วหมดอายุแล้วจะเป็นเทวดาต่อก็ยากเหมือนเราเหมือนกันเป็นมนุษย์เสร็จแล้วอยากจะไปเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็ยากยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นน้องพลอยเราควรจะทำอะไรในเมื่อมันยากขนาดนี้ใช่ไหมครับครับมา ทีนี้เทพบุตรองค์นี้นะครับ ท่านมีวาระที่จะต้องหมดบุญไปจุติ จุตินะฮะแล้วก็ปฏิสนธิจิต ไปเกิดในนรกอีก หนึ่งแสนปี โอเคไหมครับจากเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตเลยนะครับ มีกำหนดนะครับมีพุทธเนี่ยคือพระพุทธองค์เนี่ยส่องเห็นไปว่าจะต้องไปเกิดในนรกอีกหนึ่งแสนปีนะครับพ้นจากนรกเสร็จแล้วต้องไปเกิดเป็นสัตว์อีกเจ็ดชนิด นะครับชนิดละห้าร้อยชาติน้องพลอย โอ้มันจะไปหัวเราะก็ไม่ได้นะครับว่าคือมันเป็นเรื่องนี้จริงๆจากนั้นจะตายไปเป็นคน หูหนวกและตาบอดอีกอย่างละห้าร้อยชาตินะครับพอสุปฏิสุสุปฏิทิตะเทพบุตรเนี่ยนะครับรู้เช่นนั้นนะครับก็กลัวผลกรรมครับผมฮะที่จะได้รับและก็ยังไม่อยากตายไม่อยากจะพ้นจากสภาพความเป็น เทวดาเป็นเทพบุตรนะครับจึงเข้าไปขอให้องค์อินทราธิราชเนี่ยช่วยเหลือแต่พระอินทร์ก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไรเพราะไม่มีอะไรที่ ยิ่งใหญ่ไปกว่ากฎแห่งกรรมครับน้องพลอยนะครับแต่ พระอินทร์ก็อยากช่วยก็เลยพาไปเข้าเฝ้าพุทธองค์และขอให้พุทธองค์ทรงช่วย นะครับ อย่างคร่าวๆพุทธองค์ทรงตรัสถึงสาเหตุที่สุปฏิทะเอ่อสุปฏิทิตะเนี่ยต้องไปเกิดในนรกเนี่ยเป็นเพราะว่าหนึ่ง บุญที่ทำไว้เนี่ย บุญที่ทำไว้แล้วเนี่ยหมดลงแล้วสองกรรมชั่วที่เคยกระทำไว้แล้วเนี่ยตามมาทัน นะครับยกตัวอย่างกรรมของที่เทพบุตรนี่เคยทำไว้ก็คือว่า ในสมัยหนึ่งที่เขาเป็นมนุษย์เนี่ยเขาเคยเป็นพรานป่าไปล่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นประจำนอกจากนั้นยังเป็นคนโมโหอารมณ์ร้ายเคยดุด่าทุบตีพ่อแม่ของตัวเองมาก่อน นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังเคยดุด่าพระสงฆ์องค์เณรและไม่สนใจการทำบุญด้วยนะครับ อันนี้คือภพชาติหนึ่งนะฮะแต่มันก็มีวาระหนึ่งที่ส่งผลให้เขาไปเกิดเป็นเทพบุตรเหมือนกันนะครับ นะครับ นะครับด้วยแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้น พระพุทธองค์ยังทรงเอ่อทรงมองเห็นว่าเอ้ยเทพบุตรนี่ยังยังบุญยังไม่หมดบุญยังมีอนุอายุไขที่จะอยู่ในวิสัยที่ยังช่วยได้อยู่นะครับครับผมฮะ จึง พระพุทธองค์เนี่ยจึงอยากช่วยนะครับผมฮะเพื่อให้ได้เป็นเทพบุรุษต่อไปนะครับลำดับนั้นเองพระพุทธเจ้าจึงได้มอบบทสวด อันหนึ่งให้กับเทพบุตรองค์นี้ก็ดังที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ นะฮะซึ่งขึ้นต้นด้วยคำว่าอัตถิ อัตถิอุณหิสสวิชโยนะครับครับผมฮะ ทรงเน้นย้ำให้เทพบุตรเนี่ยบริกรรมเจริญสติตลอดเจ็ดวันเจ็ดวันนะครับเคล็ดลับของการสวดนะทำเจ็ดวันบทสวดอันนี้นะครับครับผมฮะ พอเทพบุตรได้สวดแล้วนะครับบริกรรมพระคาถาอุณหิสสวิชัยเนี่ยร่างกายที่เคยเศร้าหมองไม่ผ่องใสอัศมีรัศมีออร่ารัศมีกายที่เป็นทิพย์เนี่ยไม่ไม่ผ่องใสก็กลับมีแสงรัศมีเจิดจรัสกว่าแต่ก่อนนะครับซึ่งเป็นนิมิตหมายได้ว่า เทพบุตรพระองค์นี้จะไม่ตายจากสภาพความเป็นเทพบุตรและก็ได้มีอายุยืนยาวต่อไปอีกนานนะครับ กล่าวกันว่าเทพบุตรพระองค์นี้นะครับน้องพลอยสวดเจ็ดวันนะจ๊ะแต่เจ็ดวันเทวดานะจ๊ะเขาบอกมาก็ได้ไป มีอายุ เป็นเทพบุตรเนี่ยยาวไปจนถึงยุคพระศรีอานในการข้างหน้าแล้วจะได้มีโอกาสบรรลุเป็นพระอรหันต์ในยุคนั้นด้วยยุคพระศรีอานยังมาไม่ถึงเนาะใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นคาถากันตายที่มาที่ไปของพระคาถาอุณหิสสวิชัยนะครับพูดสับสนหน่อยวันนี้นะครับเพราะว่า เป็นภาษาบาลีค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับน้องพลอย โรคภัยมันอยู่อย่างนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องความตายที่พระพุทธองค์เนี่ยได้จำแนกสาเหตุการตายการตายไว้สี่อย่างนะครับก็คือหนึ่งตายเพราะเราหมดอายุ น้องเข้าใจไหมอายุ คืออายุไขมันหมดแล้วร่างกายสังขารเราไม่มีแล้วสองตายเพราะหมดบุญนะครับสาม ตายเพราะหมดอายุและหมดบุญพร้อมกันสี่ตายเพราะมีเหตุเข้ามาตัดรอนเช่นเจ้ากรรมนายเวร นะครับ วิ่งตัดหน้า เจ้ากรรมนายเวรวิ่งตามมีเงาวิ่งตัดหน้ารถคว่ำชน ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องตายน้องพลอยวิญญาณเหล่านี้ก็จะยังไม่มี ที่ไปก็จะสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนั้น คอยยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะหรือไปเข้าฝันคนนั้นคนนี้ นะครับให้ทำบุญให้หน่อยนั่นนี่นั่น การตายลักษณะที่มีเหตุเข้ามาตัดรอนเนี่ย มันก็จะมีคำพูดที่ว่า สวรรค์ก็ไม่รับนรกก็ไม่เอา เขาก็เลยอยู่ในดินแดนกลาง ที่ก็ ไม่ได้มีความสุขของน้องพลอยมันเป็นสภาพทุกข์อะไปไหนไม่ได้น้องพลอยเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นแล้ว คนเราอะไรก็ตามนะฮะก็อย่าประมาทนะครับครับผมฮะ ทีนี้ ในส่วนของ คาถาของหลวงปู่ทวดนะครับคาถาของ พระจันโตใช่ไหมครับท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณท่านพ่อท้าวยมราชนะครับ พระสูตรนะครับก็คือธรรมจักรใช่ไหมครับธรรมจักรกับวัตนสูตรแล้วก็มีอันนี้คาถาอุณหิสสวิชัยเนี่ยนะครับ ก็น่าสวดทั้งหมดเลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยก็แบ่งเอาพระปริตรคงสวดไม่ไหวใช่ไหมครับอ่าอันเนี้ยพอสวดได้ ถ้าตัดพระปริตรออกไปเหล่านี้สวดได้หมดเลยก็แบ่งเวลาได้อาจจะท่องกันไม่คล่องอะไรต่างๆนะครับครับผมฮะ ก็อย่างที่บอกว่าชื่อ คลิปใช่ไหมครับก็คือคาถากันความตายก็อันนี้นะครับคาถาอุณหิสวิชัย ต่ออายุนะครับป้องกันความตายให้กับเทวดา ใช้กับมนุษย์ได้หรือไม่เราไม่รู้แต่เราคิดว่าเป็นของมงคลนะครับเป็น เป็นพระคาถาที่เป็นเรื่องเล่าว่าพระพุทธเจ้าได้มอบให้ไว้ ขนาดหลวงปู่พุทธทาสนะครับยังให้ความหมายไว้เลยว่า พระคาถาอุณหิสวิชัยเนี่ย เป็นธรรมที่ประดุจภาพประเจียดคุ้มครองตนให้พ้นจากภัยต่างๆนะครับมีอานุภาพสี่ประการครับน้องพลอยหนึ่งให้รอดให้รอดพ้นจากโทษที่เกิดจากพระราชา นะครับอันหมายถึงคดีความต่างๆในราชอาณาจักรใช่ไหมครับ เรียกว่าราชภัยครับครับผมฮะสองนะฮะคุ้มภัยจากอามนุษย์นะครับและเพลิงไหม้อันเผาผลาญอามนุษย์นะครับก็เดี๋ยว โลกวิญญาณเปิดเนี่ยก็เราก็ต้องระวังใช่ไหมฮะสาม คุ้มครองภัยจากเสือร้ายนาคและสัตว์มีพิษต่างๆสี่ต่ออายุผู้ ที่อายุขัยยังไม่ถึงคาดได้ก็คือยังไม่ถึงที่ตายได้นะครับครับผมฮะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ การสวดมนต์ที่ดีเนี่ยควรจะรู้ความหมายแต่อยากจะเอาหัวใจของความหมายของ พระคาถากันตายนะครับครับผมมาเล่าให้ฟังนิดนึงแค่นั้นเองนะครับก็คือหัวใจของคาถาอุณหิสวิชัยนะครับครับผมฮะมีอยู่ หัวใจมีแค่สองประการเท่านั้นครับครับผมฮะคือท่อนที่ว่าอะไรรู้ไหมครับสุทธสีรังสมาทายะนะครับสมาทานศีลและรักษาให้บริสุทธิ์ นะครับอันที่สองคือธัมมังสุจริตังจเรประพฤติธรรมให้สุจริตคือให้เหมาะสมและเกิดผลดีงาม เพราะฉะนั้นแล้วง่ายๆเลยครับ ถ้าจะไม่สวดคาถาเลยเลยนะ รักษาศีลและอยู่ในธรรม
อืม
จบ กันตายครับผมฮะ <laughs> ก็จริงไหมครับครับผม นะครับโอเคครับก็ขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยอายุยืนยาวในสภาวะโควิดอยู่กันพากันไป ให้รอดพ้น กันยายนนี้ แล้วหลังจากนั้นเชื่อว่าอะไรมันจะเบาบางหมอแพทย์พยาบาลด่านหน้าจะชนะ ชนะนี่คือคุมอยู่นะแต่ว่าอาจจะโรคภัยอาจจะอยู่ยาวไปจนถึงราวๆเมษานะครับครับผมฮะเมษาปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะหรือเจ็ดกรกฎาคมเป็นอย่างน้อยอะไรราวๆเนี้ยเวลานั้นครับซึ่งคิดว่าปีหน้าเรียบร้อยดีแล้วที่สำคัญคือรักษาตัวเองให้ดีในเดือนสิงหานี้เพราะสายพันธุ์ใหม่นะครับแล้วก็วัคซีนที่จะเอาไม่อยู่ นะครับไม่ว่าจะฉีดแล้วไม่ฉีดหรือฉีดแล้วก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือการที่ไม่เอาตัวเองไปในที่พื้นที่เสี่ยง นะครับโอเคครับสวัสดีครับ
save ตัวเอง อ่าขอบคุณค่ะ